PRS Acoustic Wall-X เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง อุปกรณ์ปรับอะคูสติกที่ผมว่าราคาสมเหตุผลมากครับ
ครับ ครับ ทำให้ศักยภาพ system น่ะออกมาถึงระดับนั้นได้อันนี้ผมการันตี
ครับแผ่นอย่างของ HP ที่เป็น standard เนี่ยมันก็จะยังอยู่ต่อๆไป
ได้
คือมันไม่มีวันตกยุคนะ
ตามความเห็นของผมนะ
ครับ
มันยังมีคุณค่า แล้วมันมีศักยภาพที่เปิดเมื่อไหร่มันก็ได้ยินแบบนั้น
แบบนั้น
สัมผัส ทุกตอนโน้ตรับรู้ทุกความรู้สึก มาเที่ยวงานบีโอวิไลเอ็มโชว์2025ให้ไฟแค่มีทัช ให้ไฟโชว์สุด คูลฟินกับสุดยอดไม่ไฟที่สัมผัสได้จริงเด้อ ที่สุดแห่งเครื่องเสียงและภาพให้คุณต้องถึงจริงๆนะเนี่ยเสียงคงชัดทุกทุกมิติเบสแน่นลึกเข้าถึงจิตวิญญาณเพลงของแท้ต้องฟังให้ช่ำ ฟังให้ช่ำ ฟังให้ช่ำเอาวันที่6 ถึง 8 มิถุนายนนี้ชวนให้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่พบความจริงที่แท้ทรูและมาจิบกาแฟ chit chat กับคนคอเดียวกันนะเออ ตะวันที่บางกอกแมริออตควีนปาสุขุมวิท22โรงแรมหรูใจกลางเมืองพร้อมจะเป็นทุกไฮไลท์ ให้ไฟแค่มีทัช
เมื่อเดือนที่แล้วนะฮะหลังจากที่ทาง Hi-Fi Club นะฮะโดยคุณประเสริฐ อินทจักรนะครับก็กลับมานะฮะออกแผงอะคูสติกที่มีชื่อว่า PRS Acoustic รุ่นใหม่นะฮะก็คือ WALL-X ขึ้นมานะครับแล้วก็มีโอกาสได้นำเสนอนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ของ AudioPhile VideoPhile นะครับมาตลอดแล้วก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมห้องฟังนะฮะทางของคุณหนึ่งนะซึ่งเป็นคนที่ใช้ PRS Acoustic นะฮะ Wall 1 แล้วก็ล่าสุดก็ได้ติดเวอร์ชัน WALL-X ไปแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่ผม ได้มาเยี่ยมนะครับเป็นเรียกว่าเป็นห้อง demo ของ PRS Acoustic นะครับ WALL-X ที่เป็นทางการนะฮะที่เป็นโชว์รูมของทาง Hi-Fi Club เองนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะได้พูดคุยกับทางคุณประเสริฐ อินทจักรนะเกี่ยวกับเรื่องของ PRS Acoustic WALL-X แล้วก็รวมถึงอยากจะ ย้อนกลับไปนะฮะให้คุณประเสริฐช่วยเล่าถึงประสบการณ์ในเรื่องของการฟังเสียงเพราะปัจจุบันเนี้ยเราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมามีช่องทางการฟังเพลงผ่านทาง streaming music อะไรต่างๆแต่ว่าในยุคที่คุณประเสริฐทำ Hi-Fi Club ในยุคนั้นนะถือว่าเป็นยุคทองของวงการเครื่องเสียงนะฮะเราฟัง เพลงนะฮะจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงกับแผ่นเสียงเป็นหลักแล้วก็มีเครื่องเล่นซีดีบ้างนะครับวันนี้ผมอยากจะให้คุณประเสริฐช่วยเล่าว่าในยุคนั้นหรือว่าในลักษณะของการฟังเสียงแนวทางการฟังของคนยุคนั้นโดยเฉพาะทางคุณประเสริฐอินทจักรที่มีประสบการณ์นะครับทำห้องฟังมาเป็นแบบหลายๆร้อยห้องนะครับ ว่ามีแนวการฟังเป็นอย่างไรนะฮะและลักษณะของการฟังเสียงที่ดีนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยทางคุณประเสริฐอินทจักรกันครับสวัสดีครับคุณประเสริฐครับ
สวัสดีครับคุณอุ้ม
ครับผมฮะ
ครับก่อนอื่น
ครับ
ขอเชิญนะครับ
ฮะ
ลูกค้าทุกท่านนะครับ
ฮะ
มาที่โชว์รูม
ครับ
นะครับเพื่อโชว์ demo ศักยภาพของ WALL-X นะครับโชว์รูมนี้อยู่ที่ตรงข้ามศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะหมู่บ้านชวนชื่นบางเขนแจ้งวัฒนะ10เลขที่
อืม
67/7 เข้ามาอยู่ซอย 9/4 นัดหมายก่อนจะได้เจอกันเลย
ครับ <laughs> ครับ
โทรหาผม 088 881 9638 หรือ
ฮะฮะ ครับ
ที่คุณเอสนะครับ
ครับ
ผู้จัดการ 061 981 7878 นะครับผมก็ตั้งใจที่จะทำให้เป็นโชว์ศักยภาพของ
ครับ
WALL-X ให้ได้เต็มที่นะครับตรงนี้นะฮะ
WALL-X ที่อยู่ข้างหลังนะฮะ ครับ
ขนาดห้อง ความสูงความกว้าง มันจะไม่พอดีเป๊ะกับสูตรนะครับเพื่อให้มัน
ครับ
ทั่วๆไป
อืมอืม
แล้วตัว WALL-X แก้ปัญหาในห้องนั้นได้อย่างไร
อย่างไรครับ
ครับขนาดห้องก็คือประมาณ3เมตร30ยาว5เมตร60สูง 2เมตร80
ครับ อันนี้คือเป็นไซส์มาตรฐานเลยใช่ไหมฮะ
ไซส์มาตรฐานก็คือ
ก็คือกว้างเท่าไหร่ครับถ้าเป็น
กว้าง 3เมตรสูงเมตร 90ลึก10เซนบวก5เซน
กว้าง3 เมตรสูง1.90 เมตร ก็จะมีคนสงสัยว่าไอ้อย่างไอ้แผงอะคูสติกไอ้ PRS Acoustic Wall X เนี่ย
ครับ
มันยังใช้งานได้ดีหรือในยุคปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยเราสังเกตว่ามันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะยุคสมัยตอนนั้นน่ะตั้งแต่ปี 1990 กว่าใช่ไหมที่เป็นยุครุ่งเรืองของ
ครับ ครับช่วง Y2K บวกลบนะฮะ
เออใช่ครับของวงการเครื่องเสียงไทยในช่วงนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนวันนี้คุณประเสริฐกลับมาทำ
ครับ
Wall X อีกครั้งเนี่ยนะครับ
ครับ ขอยืนยันนะครับ
ครับ
WALL-X ยังได้คุณภาพเสียงคุณภาพการตอบสนองความถี่การแก้ปัญหาเหมือนเดิมแล้วก็ดีกว่าเดิมตามการปรับปรุงมาที่บวกเข้าไป5เซน
อืม
ปัญหาทุกห้องฟังไม่ว่าจะแคบกว่านี้เตี้ยกว่านี้ หรือตื้นกว่าหรือลึกกว่านะครับ
ครับ
จะเป็นลำโพงวางหิ้งลำโพงตั้งพื้น
อืม ครับ
ลำโพงมีซับวูเฟอร์เป็น satellite ตัว
อืม
WALL-X สามารถแก้ปัญหาได้
อันหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยครับคุณประเสริฐครับพอเข้ามาห้องนี้เนี่ยก็เพิ่งมานั่งสังเกตเนี่ยว่าจริงๆห้องนี้มันเป็นผนังแข็งหมดเลยนะ
ครับ ใช่ครับใช่
ใช่มันเป็นผนังแข็งหมด
พื้นก็เป็น
พื้นก็พื้นแข็ง
อ่า
ถ้าทั่วๆไปเราเข้ามาเนี่ยหนึ่งมันจะต้องเสียงก้อง
ครับ
ใช่ไหมมันจะต้องมาเสียงก้องแล้วก็
อ่า ฮะ
ฟังไม่สบายหูเสียงผมเนี่ย ได้ยินอ่ะเป็นตัวเป็นตนชัดเจนคือมันจะไม่มีการสะท้อนกลับมากวนเสียงหลักของผมอ่ะใช่ไหมนะเพราะว่าเวลาเราพูดหรือว่าผมฟังคุณประเสริฐพูดเนี่ยถ้าเป็นห้องที่ดีที่เหมาะที่จะใช้ในการฟังเพลงหรือว่ามีอะคูสติกที่ดีนะ
อืมครับ ใช่ใช่ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ตัวเสียงอ่ะ มันเสียงหลักมันจะต้องชัดนะครับ
ใช่ใช่
ขณะเดียวกันมันก็จะมีแบบเขาเรียก harmonic อะ
ใช่ใช่
ที่ได้ยินถัดๆไปอะไรเงี้ย
อ่าครับ
อย่างชุดเครื่องเสียงเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยถือว่าเป็นชุดที่เราเอามา demo ให้เห็นนะฮะ
ครับ
มันเป็น เครื่องที่อยู่ในยุครุ่งเรืองเนาะอย่าง
CS5i
ยุคก่อนเนี่ยเป็นอะไรที่
ครับ
รุ่งเรืองเคลคลาส 2เนี่ยแล้วอย่าง
Kel Class 2 อะไรเงี้ย
MBL เนี่ยนะครับใหญ่ๆมากๆคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจว่ามาที่นี่นะมันเหมือนกับมาย้อนยุคกันนะครับย้อนยุคก็จริงแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าลืมว่ายุคนั้นมันเป็นยุคทอง
ฮะ
ยุคทองของไฮไฟเลยนะในแต่ละอุปกรณ์แต่ละรุ่นแต่ละโมเดลที่ผลิตออกมาเนี่ย
ฮะ ครับ
คือใส่ความเป็นสุดยอดมาทั้งนั้นนะครับ
ครับ
นะซึ่งตรงเนี้ย เราก็จะมาฟังเสียงจากที่นี่ได้ว่า
ใช่ใช่
เครื่องระดับนี้หรืออย่าง Quintessence ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอตัว
Stealth 6
Stealth 6 เนี่ยนะครับ
ครับ
อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องน่าตลกนะเราถกเถียงกันในเรื่องไอ้ตัว Subwoofer กับชุดลำโพงหลักมาตั้งนาน ถ้ามาเห็นไอ้ตัว Stealth 6 เนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันคือ Subwoofer Active Subwoofer นะ
ซับวูเฟอร์ อ่า
แล้วก็ข้างบนเนี่ยต่อซึ่งเขาก็ทำมานานนะ
ครับครับ
แล้วห้องนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยมี Subwoofer อยู่ในห้อง
ครับ
เสียงมันจะเป็นอย่างไรด้วย
ครับมันพิสูจน์ว่าไม่ว่าจะลำโพงใหญ่แค่ไหน
ครับ
ถ้าเราใช้ วัสดุปรับอะคูสติก
อืม
ของ PRS นะฮะ WALL-X นะฮะ มันเอาอยู่มีลูกค้าโทรมาคุย
ครับ
ถามว่ามันจะดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ถ้ามันเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะคุยยากนะครับ
ครับ
อาจจะเป็น 20 หรือ 30
อืม
แต่ว่าถ้าคุยในเรื่องคุณภาพเสียง
อ่า
ว่ามันเปลี่ยนแปลง
ครับ
โดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ฟังไม่ได้
อืม จากฟังไม่ได้มา
มาเป็นฟังได้
อ่า
จากฟังได้มาเป็นเสียงดี
ครับ ยิ่งเรามองเรื่อง
อืม
ราคาเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยผมถือว่าแบบ คุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มใดๆคือปัจจุบันเนี้เราจะเห็นว่าเครื่องเสียงมันก็มีราคาแพงขึ้นเยอะเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาปรับอุปกรณ์ปรับอะคูสติกหรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆมันก็มีหลากหลายแบบแล้วก็แพงๆทั้งนั้นนะฮะราคาไม่ใช่แพงๆหรอกราคาสูง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งแต่ละประเภทก็อาจจะให้ผลดีอะไรแตกต่างกันไปและซึ่ง PRS Acoustic Wall-X เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง อุปกรณ์ปรับอะคูสติกที่ผมว่าราคาสมเหตุผลมาก
ครับ ครับ แล้วก็ทุกคนจับต้องได้ว่า
<laughs> ใช่ใช่มัน
มันมี body มันมีการดีไซน์
<laughs> ใช่ไหม ครับ
มันมีการคิดจากประสบการณ์
จาก ใช่
ในการทำห้องฟังมาตลอด
อืม
แล้วมาช่วงกลางของการทำห้องฟัง
ครับ
ผนังสำเร็จรูป
อืมอืม
นะครับในการ control เสียงวางไปตูม
ครับ
เราก็จะได้รับเสียงที่ผ่านการสะท้อนก้อง
อืม
หรือขจัด flutter echo
ครับ
ให้พร้อม
แนวโน้มเนาะของการนำชุดเครื่องเสียงไปไว้ในห้องนั่งเล่นอ่ะมันก็จะมีเยอะขึ้น
ครับ
มันจะไม่ได้อยู่ในห้องที่มันเป็นปิดทึบเหมือนสมัยก่อน
ครับ
ซึ่งตัว WALL-X เนี่ยมันก็สามารถที่จะกลมกลืนเข้าไปได้
ใช่ใช่ไม่ว่าจะห้องนอนห้องนั่งเล่น
ขอ ใช่ ขอให้มีผนังสักหนึ่งผนังนะฮะไว้สำหรับที่ด้านวางลำโพงก็จะเข้าไปได้ต่อให้ข้างๆเป็นกระจกก็ไม่มีปัญหา
ใช่ใช่ ครับ ใช่ถึงแม้ข้างหลังจะเป็นกระจกก็ไม่มีปัญหาครับเราสามารถติดตั้ง
ก็ไม่ปัญหาใช่ไหม <laughs> ครับ
มีวางลอยก็ได้นะครับ
เอาวางรอยก็ได้ฮะ
หากไม่ต้องไป อัดสกรูติดกับผนังแข็ง
ครับอืม
เรากระเถิบเข้ามา1 เมตรเพื่อให้คนเดินเข้าออกตรง
เข้าไปข้างหลังอ๋อ
ผนังกระจกได้
ครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะแบบประยุกต์เนาะ
ประยุกต์ได้
ให้มันเข้ากับตัวห้องในปัจจุบันได้
ครับ ทุกห้องห้องนอนห้องนั่งเล่น
ครับ
ติดระเบียงหรืออะไรก็ตามแต่
อืม โอเคเราคุยเรื่อง Wall X อันเนี้ยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุด
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคุณประเสริฐก็จะมีตัว สินค้าอื่นๆออกมา
ใช่ครับ
ที่อยู่ ในอุปกรณ์เสริมเกี่ยวกับเครื่องเสียงเอามาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับเป็นระยะเป็นระยะ
ครับครับใช่ถูกต้องครับ
ครับผม
กำลัง
อือฮึ
ออกแบบ
ครับ
ชั้นวางเครื่องเสียง
อืม
นะครับเราจะได้เสียงที่ดีขึ้น
ครับ
2เป็นเฟอร์นิเจอร์ชั้นดีในห้อง
อืม ครับ
นะครับ
หลักใหญ่ใจความสำคัญเนี่ย ไอ้ตัว WALL-X เนี่ย จะเข้าไปจัดการมันระบุได้ไหมครับว่ามันเป็นความถี่อะไรหรือว่ามันจะเข้าไปทำให้
ครับ
ตัวภาพรวมของ พื้นที่ที่เราเอาตัว WALL-X ไปติดเป็นอย่างไร
ครับตัว WALL-X นะครับทำมาจาก
ครับ
Diffuser นะครับ
อือฮึ
Diffuser ก็มีหลายรูปแบบนะครับแบบเป็นร่องแบบนี้
ครับ อือฮึ
หรือแบบติดเพดานที่เป็น 2D Diffuser
ครับ
นะครับ หรือ เป็นกำแพงอิฐเลยก็ได้นะครับ
อืมอืมอืม
แต่ที่ผมทำเนี่ยก็คือร่อง control เนี่ย คือความถี่เสียงที่ เราฟังเพลง
ครับ
แล้ว มีอิทธิพลกับเรามากสุดก็คือช่วงเสียงกลางเสียงร้องร้องชายร้องหญิง
อือฮึ ครับ ครับ อืมอืม
อะไรก็ตามแต่ diffuser จะอยู่ประมาณช่วงนั้น
อืม
ช่วงเสียงคนร้อง
ครับ
นะครับประมาณ600จนถึงประมาณ 7,000 นะครับจะช่วยจัดระเบียบการตกกระทบและการก้องสะท้อนออกมาไม่ให้สเปะสปะ
อืม
พอมันมีเสียงที่เกินมา ที่ไม่น่าฟัง
อืม
ไอตัว room tune นะฮะก็จะ
ครับ
absorb ความเป็นเงาของเสียงที่สะท้อนมาขณะเดียวกัน Flutter Echo นะฮะ
ครับ
เราก็จะมีร่องเล็กคอยจัดการของมันในขณะเดียวกันความลึก ของตัว diffuser นะครับ
ครับ
10 เซนแล้วก็บวกอีก 5 เซน
อืม
มันจะช่วยขจัดเงาของ เบสลงไปพอสมควร
ครับ
นะครับ
ที่
จะไม่มีเงาน้อยมาก
ทีนี้คนก็จะผมว่าต้องมีคนแย้งไงเขาบอกว่าโอ้ diffuser มันร่องแค่เนี้ย10 เซนกับอีก5 เซนเนี่ย
ครับ
มันจะ ไปมีอิทธิพลต่อไอ้ความถี่ต่ำๆลึกๆแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ถ้าสมมุติเรา ใช้ diffuser เนี่ยเดี่ยวๆหรือร่องไม้เดี่ยวๆเนี่ย
อืม อ่า
มันจะจัดการยากเพราะว่ามันตัวร่องมันแค่600ถึงประมาณ
อ๋อ โอเค
6-7 พันใช่ไหมฮะ
อืมอืมใช่ครับใช่ครับ
แต่ความลึกแล้วก็วัสดุซับเสียงที่เราใส่เข้าไปข้างในนะฮะ
อ่า
ให้มันมีรูแล้ว
ครับ
เหมือนหม้อน้ำนะฮะไอ้น้ำถ้ามัน
ครับครับ อืมอืม
release
อืมอืม
นะครับมันก็จะไม่ดันระเบิด
ครับ
มันก็จะมี detail
ก็คือมันจะรับมาแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกไป
ใช่มันจะมี
อืม
detail
ครับ
ไม่ใช่ออกมาตูมแล้วก็เด้งมาไม่ใช่
อ่า ครับทีนี้ลักษณะของการทำตรงเนี้ยมันจะทำให้ไม่เกิดการหักล้างด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่มี
ครับอือฮึ
ไม่มีครับ
ก็คือเบสจะไม่หาย
เต็
อ่าอ๋อครับอือฮึ
มที่ครับ
อือฮึแล้วย่านสูงสูงขึ้นไปถ้ามันพ้น7,000ขึ้นไปเป็นหมื่น20,000อะไรพวกนั้นนะฮะ
มีการรับรู้
ครับ
นะครับเกิน 20,000 ต้องเรียกว่ารับรู้ไม่ใช่ได้ยิน
อืมก็ ได้ใช่ฮะรับรู้
อายุขนาดผมนี่คือเกินหมื่นนี่คือรับรู้ไม่ได้ได้ยิน
ไม่ได้ยินละ <laughs> ครับครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นความโล่งความสว่าง
อ่า
body ที่ชัดเจน
ครับ
เป็นสื่อถึงกับว่ามันมี high frequency อยู่
ครับ
ยิ่งเราดูรายละเอียดของเสียงร้องเสียงกลืนเสียงกั้นลมหายใจ
ครับ อืมอืม
เสียง ตีกระดิ่งหรือเคาะ
ครับ
bass drum เนี่ย
อืม
ยิ่งมีรายละเอียดมากขึ้น
ครับ
ก็แสดงว่าการตอบสนองความถี่ในห้องนั้นน่ะ
อืม
สูงมากไม่ว่าจะจากแผ่นเสียงหรือจากสตรีมมิ่ง
ครับพวกสตรีมมิ่งใช่ไหมพวกไฟล์ hi-res ต่างๆ
ใช่ใช่
คือมันไม่ใช่ตายตัวทื่อๆตรงๆว่าเอ้ยเราอายุขนาดเนี้ยหมื่นกว่าเฮิร์ตซ์ไม่ได้ยินแล้วแต่จริงๆมันโอเคเราไม่ได้ยินจริงๆรับรู้ได้
หมื่นเฮิร์ตเราไม่ได้ยินแล้ว แต่จริงๆเรารับรู้ได้ มันจะมี body ที่เราได้ยินเนี่ยคือช่วง
อืมอืม อืม
6,000 7,000 เนี่ย
ครับ
เสียง Dusty Casino Royale เนี่ย
ครับอ่าฮะ
ต้องมีเสียงที่ แฮร์รี่เพสันว่าเซ็กซี่
อ่าฮะ
เราต้องได้ยินโทนนั้นออกมาเขากั้นลมหายใจแล้วออกเสียงต่อเนื่องยังไง
ครับ
อักขระเป็นยังไง
อืมอืมอืม
ครับอันนั้นแหละคือความหมายของ High Frequency
อ่าฮะ
จนถึง 20,000 30,000 นะผมว่า
ก็คือถึงแม้ปัจจุบันจะ40,000มันก็สามารถที่เราก็จะเรียกว่าสัมผัสได้
สัมผัสได้
ก็คือโดยที่มันจะมา ต่อยอดจากไอ้เสียงความถี่กลางที่เรารับรู้ได้ตรงนั้นคุณผู้ชมครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งโอเคอันนี้เราพูดคุยเรื่อง
ใช่ ใช่
WALL-X จบละมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่คุณประเสริฐ บอกผมเลยว่าวันนั้นนะคุณประเสริฐก็ไปที่ออฟฟิศผมใช่ไหมฮะแล้วก็ไปดู
ครับ
แผ่นเสียงผมคุณประเสริฐบอกว่า เนี่ย ถ้า ได้ฟังแผ่นของ HP Harry Pearson
ครับ
จะเห็นความต่างจากแผ่นธรรมดาโดยทั่วๆไปโดยสิ้นเชิง
ครับ
ใช่ไหมฮะคือถ้าเราเล่นเครื่องเสียงมานานนะอยู่ในแวดวงการมานานเราก็จะ รู้เลยว่า แฮร์รี่เพียร์สันเนี่ยเป็น
ศาสดาว่าง่ายๆ
พูดง่ายว่าเป็นศาสดานะครับอะไรที่แฮร์รี่เพียร์สันว่าดี
<laughs> ครับ
มันก็จะพิสูจได้ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะ
ครับ
ไอ้แผ่นที่แฮร์รี่เพียร์สันบอกว่าดีเนี่ยมันไม่ใช่แผ่นที่บันทึกด้วย audiophile อะไรต่างๆเลยเนาะมันเป็นแผ่นที่บันทึกมาเนี่ยแหละทั่วๆไปแหละคลาสสิก
ครับ ครับเผอิญ
แต่ว่าแฮร์รี่เพียร์สันเนี่ยหูดีนะครับสามารถที่จะเขาเรียกอะไรชี้แนะชี้แยะให้เห็นความต่างของแผ่นต่างๆเหล่านั้นได้
ครับ ครับใช่
มันก็เลยมี HP Release ขึ้นมา
ครับ
หลังจากที่เราเอาแผ่นแฮร์รี่เพียร์สันฟังกับ system เนี่ยถ้า system มันให้ออกมาได้สิ่งที่เราจะได้คืออะไรครับ
ครับ เอางี้ดีกว่านะครับ
ครับ
แผ่น Casino Royale เนี่ยหรือแผ่น Desperado
ครับ
หรือ Belafonte
แผ่นพวกนี้มันก็แผ่นเป็นสามัญประจำบ้านเราก็เห็นใช่ไหมฮะ
นะครับ คือถ้า เราฟัง
ครับ
เทียบกับแผ่นอื่นที่เรามี10แผ่น20แผ่นเนี่ย
ครับ
ถ้ามันไม่แตกต่าง
ครับ
แสดงว่า
System
system เราไม่ถึงห้องเราไม่ถึง
อ่า
การจัดวางลำโพงยังไม่ได้มาตรฐานแต่ถ้าเมื่อไหร่ เราฟังแล้ว เสียงมันแตกต่างจากแผ่นอื่นโดยสิ้นเชิง
ครับ
ใน volume ที่ดังพอสมควร
ครับ
เราจะเห็น body เราจะเห็นความลึกเราจะเห็นความสนุกที่อยู่ในเพลงในจังหวะ
ครับ
rhythm นั้น Casino Royale ถ้าเราฟัง system ทั่วๆไป
อืม
มันก็จะเหมือนบางๆหนวกหูหนวกหูหน่อยถ้ามันไม่ลงตัว
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นเสียงที่น่ารำคาญเรามีแผ่น reference ของ ศาสดาแล้ว
ครับ
แล้วเราฟังไม่สนุก
อืม
แสดงว่า system ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่
อืม ก็ยังไม่ใช่
มัน ไม่ใช่
อืมอืม
มันยังขาดองค์ประกอบอีกหลายอย่างที่จะไปให้ถึง พอมันเป็นแผ่น HP ปั้งนะฮะ
อืมอืม
มันจะฟัง เหมือนฟังเพลง
อืม
นะครับมันจะไม่มีเบื่อ มันก็จะยิ่งเขาเรียกอะไรค้นหาความหมายของ system ของแผ่น
อืม
ยิ่งเรารู้ว่าแผ่น HP เนี่ยมันให้ศักยภาพขนาดนี้
อืม ครับ
นะครับราคาเท่าไหร่เราก็จะสู้
คือที่ผ่านๆมาบางคนก็อาจจะบอกว่า HP นี่มันแบบอะไรนะไอ้มันจะแน่สักแค่ไหนเชียวอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคือ
เหมือนกับ VTL ตอนที่เขาทำแผ่นเสียง Leslie
ไอ้ เลลี่เออเออใช่ใช่
หรือไม่ก็ CD นะเห็นไหมฮะ
เออ เราก็บอกว่าเฮ้ยมัน
คือ
ทำไมมันแหลม <laughs> ใช่
ใช่ไหมฮะ คือจริงๆแล้วอ่ะ
อืมอืม
พอ system มันลงตัวมันเป็นอะไรที่
ครับ
มันโอ้โหพูดไม่ถูกนะฮะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นไอ้แผ่นเลสลี่จริงๆแล้วมันดีใช่ไหม
ครับ
คือแต่ว่ามันไปเจอ system ที่ยังไม่ลงเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันฟังอะไรกันวะอะไรเงี้ยใช่ไหมเออใช่ครับอืม
ครับ มันขาดขาดเกินเกิน ครับ นักวิจารณ์เขาจะไม่ค่อยเข้าไป เกี่ยวข้องกับ HP เท่าไหร่
อ่า
คือ ก็มันต้องหลีกทางให้กันและกันนะใช่ไหมครับ
<laughs> ครับครับ
แต่จริงๆแล้วเมื่อ
อือฮึ
HP พูดอะไรเนี่ย
อืมอืม
มันคือความจริง
ครับ
แล้วเขา ฟังเก่ง
อืม
แล้วเขาก็ develop
ครับ
นะฮะ develop ว่าเฮ้ย you ต้องมี ให้เสียงเนี้ย ออกมา
อืม
ให้ background ตรงนี้ให้สัมผัสกับ body เราได้
ครับ
นะครับฟังปุ้มเนี่ยมันเหมือน layer เดียวกันเนี่ย
อือฮึ อืมอืม
เพราะฉะนั้น system ไหนที่ยัง ที่เขารีวิว
ครับครับ
มันยังไม่ให้นะใช่ไหมฮะมันก็จะไม่ใช่
อืม
HP ก็จะไม่ให้ดาวละ
อืมเขาถือว่าเป็น standard ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะอือฮึ
เขาเป็นคนกำหนดเกณฑ์มากกว่า
อ่าครับ
ว่า ถ้าท่าน อยากจะขายของเข้ามาในวงการนะ
ครับ
แล้วก็เคารพกับผู้ฟังเคารพกับผู้ถือเงินนะฮะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ท่านต้องทำให้ได้มาตรฐานสูงขนาดนี้คือ WALL-X เนี่ยทำให้ศักยภาพ system เนี่ย
อืม
ออกมาถึงระดับนั้นได้
อืม
อันนี้ผมการันตี
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าใครจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงในวงการเครื่องเสียงนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นคนเล่นเครื่องเสียงจะเซตลำโพงอยากจะเซตลำโพงเก่งๆเพราะฉะนั้นนะควรจะ
ครับ
ใช้ HP เป็น standard ได้
ไม่ว่าในยุคผมหรือว่าในยุคปัจจุบันนะฮะ
นะครับ ปัจจุบันใช่ไหมฮะ
แผ่นพวกนี้ยังใช้ได้แผ่น original ดีที่สุดแผ่น
หรือ ครับ original สุด
reissue มาก็
ก็พอได้
ดีน้อยลงไปแต่ว่า
ดีน้อยลงไป ก็แต่ก็ยังดีอยู่ใช่ไหมครับ
ต้องให้ได้ ครับต้องให้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ ในเรื่องของอะคูสติกหรืออย่าง WALL-X หรือว่าแผ่นอย่างของ HP ที่เป็น standard เนี่ยมันก็จะยังอยู่ต่อๆไปคือมันไม่มีวันตกยุคนะ
ได้ ตามความเห็นของผมนะ
ครับ
มันยังมีคุณค่า
อืม
แล้วมันมีศักยภาพที่เปิดเมื่อไหร่มันก็ได้ยินแบบนั้น
แบบนั้นเสียงที่ เราลงทุนอะไรไปตั้งเยอะแยะ
ต้องได้แบบนั้น
มันควรจะต้องได้แบบนี้ใช่ไหมครับถ้ายังไม่ได้แบบนี้เราถือว่าเอ้ย
ใช่ใช่ ยัง
ยังไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่
ในการ เข้าถึงใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่ว่าจะตอบสนองความถี่กี่หมื่นก็ตาม
เท่าไหร่อืมอืม
หรือว่าลงไปลึกถึง 5ถึงอะไรก็ตาม
ครับ อืม
ต้องได้พวกนี้ก่อน
ครับ คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอในอยากพูดคุยกับคนที่รู้แล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่มันเป็นยุคทองมาจริงๆและมีประสบการณ์ในเรื่องของการฟังการ set up ลำโพงแล้วก็การทำห้องฟังมาจริงๆซึ่งวันนี้คุณประเสริฐก็ได้ตอบให้หายข้อสงสัยแล้วคือผมมักจะถามHP เพราะยุคนั้นนะจะมีอะไรก็ HP HP ตลอดใช่ไหมเรารุ่นหลังแล้วเราก็ยังไม่เคยสัมผัส ความสุดยอดแต่วันนี้คุณประเสริฐได้บอกแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเรา ฟังแผ่นที่อยู่ใน HP List นะครับกับ System แล้วก็กับห้องฟังนะที่มันให้ความแตกต่างจากแผ่นทั่วๆไปได้นั่นถือว่าเข้าถึงประสบความสำเร็จในเรื่องของการมี System ที่ดีมีอะคูสติกที่ดีด้วยใช่ไหมครับคุณประเสริฐมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับตรงนี้
ใช่ครับ ถ้าอยากฟัง
อืม
โทรมาตามเบอร์ที่ผมบอกถ้า
ครับ
ผมไม่ได้รับสายเพราะว่ามันผมเป็นสินแสด้วยก็อาจจะไม่ได้รับสายก็โทรหาคุณเอสนะครับธันพัฒน์
<laughs> ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็นัดหมาย
อืม
ผมเปิดทุกวัน
ครับ
10 โมงถึงประมาณ5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ทุกวันครับ
คือ เราก็อยากให้ คนที่สนใจได้มาฟัง
ใช่ใช่
กับหูก่อนนะว่าเฮ้ยไอ้ที่เราพูดคุยกันไปที่เรานำเสนอกันไปเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ ครับ
จริงๆมันเป็นยังไงจะได้มาเห็นของจริงนะครับ
ครับ
มาอยู่ในที่จริงๆเนี่ยมาฟังกับ system เนี่ยที่เราอยากจะให้ ได้มาสัมผัสจริงๆก็คือของจริงของตัว WALL-X นะครับว่าโอเคให้ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรจริงๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
โทรมาที่เบอร์ของคุณประเสริฐหรือของคุณเอสผู้จัดการของ Hi-Fi Club ก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็จะบอกเส้นทางมานะครับผม สุดท้ายฝากอีกรอบหนึ่ง
ไม่แพงนะครับการที่ได้เสียงดี
ครับ
นะครับที่ได้มาตรฐาน นะครับ WALL-X นะครับควรจะเป็น หนึ่งใน system ของท่านนะครับน่าจะ คนที่ซีเรียสน่าจะมีทุกบ้าน นะครับ ผมขอรับประกันคุณภาพแล้วก็ ทุก WALL-X ผมจะไปช่วย set up ให้ครับ
ครับผม Hi-Fi Club PRS Acoustic Wall-X นะครับจะเปิดโลกนะครับการฟังเพลงนะฮะให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงนะฮะยิ่งถ้าใครอยากจะรู้ว่าเอ้ยความเป็นสุดยอดอะนะฮะของ system ของแผ่นที่เรามีอยู่เป็นอย่างไรนะครับก็ติดต่อมาสัมผัสด้วยตัวเองครับที่ Hi-Fi Club นะฮะแล้วก็มาฟัง WALL-X ของจริงว่าเป็นยังไงถ้าคุณผู้ชมได้เห็นของจริงแล้วคุณ ผู้ชมจะรับรู้ได้เลยว่า ราคาไม่สูงเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมจริงๆสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณประเสริฐมากครับผม
ครับขอบคุณคุณอุ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ